พี่นะ อ่ะหนูทิก้าจ๊ะมาตามนะจ๊ะ ค่ะคุณครู พี่นิชาค่ะ หนูอยากไปโรงเรียนจริงๆอ่ะไปได้เปล่า นะอืม ได้จ้ะจ้ะทิก้า อ่ะมาจูงมือพี่นะ สนุกอะไรล่ะไปโรงเรียนกันเนี่ยน้องจัดห้องอะไรเนี่ยไม่สวยเลยเก้าอี้ก็วางไม่ดี หนูจะจัดมั่วค่ะมันมันเหมือนโรงเรียนไหมล่ะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พี่นิชา อ่ะเหมือนก็ได้ ไปไปกันเถอะ อืม พี่จำทางได้หรือเปล่า ได้สิโรงเรียนมันอยู่แถวนี้นะ โรงเรียนดีหรือเปล่าอ่ะก็โรงเรียนเดิมนั่นแหละแค่เป็นอีกเมืองนึงเมือง Sakura ไง Sakura school simulator แต่โรงเรียนเก่าหนูไม่ใช่โรงเรียนเก่าหรอกแต่โรงเรียนใหม่แต่ที่หนูอยู่ในโตก้านั่นเป็นโรงเรียนเก่าใช่ไหมก็ก็ใช่แหละมั้ง มีพี่สมัครยังอ่ะสมัครแล้ว จริงเหรอสมัครตั้งแต่ตอนไหน เออก็ไม่รู้เหมือนกันน้องรู้ไหมเวลาข้ามถนนเราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะ ค่ะ รู้ไหมทำไมทำไมเหรอคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถมา แล้วทำไมเราต้องซ้ายขวาด้วยคะมองแค่เดียวก็พอแล้วเผื่อรถมันจะมาทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ไงอ๋อค่ะนี่เป็นบทเรียนให้หนูรู้นะค่ะพี่นิชาถึงยังถึงแล้วจ้าหูคนเยอะน่าดูมาก น่าดูอะไรล่ะน่าเรียนละสิอ่ะ ว้าวมีสนามเด็กเล่นด้วยหนูอยากเล่นครูน่าจะให้เล่นตอนพักละมั้ง เออ สวัสดีค่ะคุณลุง เฮ้ย เรียกว่าคุณผอก็ได้เฮ้ยคุณผอโรงเรียนนี้เหรอคะใช่ครับแล้วคุณมาเฝ้าอะไรเหรอคะ ที่นี่ครับเป็นที่วางรองเท้าครับผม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 อ๋อค่ะ โอ้ย เมื่อไรลูกจะเรียนเสร็จสักทีนะ นี่ คุณเล่นแต่มือถืออะผมโทรหาแม่ผมอยู่ อ๋อสวัสดีค่ะคุณครูฮาวสวัสดีจ้าหนูทิก้าเอาสวัสดีค่ะพอดีจะมา รับน้องของคุณมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ค่ะ นั้นไปเลยนะคะ เข้าไปดูด้วยได้ไหมคะเอิมได้ค่ะงั้นชิก้าไปกันทำไมพี่ นี่น้องไปกันสิ เอิมคุณครูคะอะไรเหรอคะ เอิมเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะ พี่นิชาทำไมพี่นิชาตาแบบเล็กๆพี่นิชาเพิ่งตื่นแล้วสิแล้วก็มาเล่นนะสิ นี่มันกี่โมงแล้วพี่ น่าจะแปดโมงอะนะ ไปกันเลยน้อง เออเอ่อห้องนี้ใช่ไหมคะอ๋อใช่ห้องนี้อยู่แล้วค่ะนี่เป็นเอ่อโรงเรียนอนุบาลหนึ่งนะคะอ๋อค่ะ มีอยู่ห้องเดียวเดี๋ยวชั้นอื่นเดี๋ยวจะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่เด็กใหม่ใช่ไหมคะอ๋อใช่ค่ะแต่หนูไม่ได้มาเรียนนะคะ แล้วน้องคุณมาเรียนใช่ไหมล่ะคะคุณรู้ได้ไงคะฉันเคยเห็นในเมืองโตก้าค่ะฉันเคยมาหลายเมืองค่ะ อ๋อสวัสดีนะคะ อืมอืม อืม คุณครูคะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้าเชิญไปนั่งเรียนได้เลยนะ ค่ะคุณครู เออเพื่อนทำไมเธอนั่งไม่บนเก้าอี้ล่ะ อ๋อคือฉันก็นั่งเวียเวียหน่อยล่ะ เอา เอาเดี๋ยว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 ชื่อชื่อจะชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อว่า ฉันชื่อว่า <laughs> ผมสวยจ้ะอ๋อผมเธอก็สวยจริงๆด้วยนะเนี่ยขอบคุณจ้า นี่นี่นี่สวัสดีเธอชื่ออะไรเหรออ๋อฉันฉันไม่รู้อะสิ ยินดีที่ได้รู้จักนะเอ้ยคุ้นๆจังฉันเคยเห็นเธอ โอ้ใช่ไปนั่งเลย แปลกจังห้องเรียนนี้คนนั่งกันแปลกแปลก ช่างมันเถอะนั่งเรียน นี่นักเรียนจ้า อ๋อค่ะ อืม ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ อืม ค่ะนักเรียนจ๊ะท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ยังอ๋อลืมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูเพิ่งสอนนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะมาสอน A B C จ้ะอีกแล้วเหรอคะฮะหนูรู้มาจากไหนคะ อ๋อในเมืองโตก้าครูเคยสอนแล้วจ้ะเอ้ยแล้วค่ะงั้นครูจะมาสอนอีกรอบนะ A B C D E F G H I J อ่ะหนูร้องเองไปเลยกับเพื่อนๆนะค่ะ A B C D E F G หนูที่กล้าจะอย่าหลับค่ะโอ้โอ้โอ้ค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P นี่เพื่อนเขาร้องได้เพี้ยนไหมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ Q R S T U V W X Y and Z อืมร้องเพราะจริงๆเลยนะจ๊ะกริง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 เอ้า นักเรียนจ้าพักได้แล้วนะจ๊ะ พักแล้วเหรอคะครูเพื่อนๆไปกันไหมพักกันแล้ว เหรอเธอชื่ออะไรนะผมสวยไงอ๋อสวัสดีแล้วเธอล่ะผมงามจ้ะฉันไม่ฝาแฝดกับผมสวยก็ผมงาม อ๋อ แล้วเธอชื่ออะไร อ๋อฉันชื่อว่า ผมหยิกจ้ะอ๋อ เป็นฝาแฝดสามเหมือนกันอ๋อ อืม เธอล่ะ อ๋อ ฉันชื่อว่ากินเก่ง ฮะ ชื่อแปลกจัง อ๋อ เธอเห็นหน้าฉันไหม ฉันน่ะชอบกินเยอะมากทุกครั้งเลยแหละ ฉันต้องเอามือถือมาสั่งของกินสั่งพิซซ่ามาหลายถาดเลยแหละสิบแปดนิ้วฉันยังสั่งเลย โอ้โห เธอกินเก่งนะ อืม พักได้แล้วจ้า อยากไปไหนก็ไปเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ไปไหนก็ไปสิ อยากไปเล่นก็เล่นเลยนะจ้า นี่สวัสดีเธอพอจะรู้ไหมว่าสนามเด็กเล่นอยู่ไหน เธอก็เห็นนี่ โอ้ทำไมเธอตัวสูงจังเลยล่ะ อ๋อ โรงเรียนที่เนี่ยบังคับให้กินนมทุกวันเลย จริงเหรอ ฉันไม่ได้กินนมทุกวันหรอกนะ อืม มีใครอยากจะมาเล่นกับเราไหมฉันต้องทำการบ้านน่ะ เฮ้ย ฉันอยากไปเล่นบอลกับเพื่อนฉันน่ะ ไม่มีใครเล่นด้วย ฉันก็เล่นกับคนนี้ก็แล้วกัน นี่ ผมสวยเหรอ ใช่ ฉันชื่อผมสวย ผมงามแล้วก็ผมหยิก คุณครูคะ อะไรจ๊ะเลิกเรียนเลยยัง ยังคะให้พักก่อนแล้วก็เลิกเรียนเลยค่ะ มากันเลย ถึงแล้วจ้า จริงเหรอ ใช่จ้า นี่เธอพูดเพราะจังเลย ครูสอนให้พูดเพราะน่ะโหโรงเรียนนี้ดีจังเลยนะ ครูก็ใจดีเนาะ ใช่ใช่ครูเขาชมเราตลอดเวลา ถ้าเขาจะไม่ชมเขาก็จะไม่ชม นี่ลูกบอลเหรอ ระวังด้วยนะ ลูกบอลเนี้ยมันจะเจ็บเอา ว้า อ้า นี่เธอ เธอจะไปไหนอะ นี่ เธอไปไหนไปอะ เธอเป็นไรเหรอ ฉันเจ็บนะ เธอเป็นอะไรอะ นี่ เธอผลักฉันทำไม อ้าว ฉันผิดเหรอ ฉันหยุดร้องไห้ไปตั้งนานแล้ว เอ้า แล้วฉันผิดอะไรเหรอ อืม ทำไมเมื่อกี้เธอแขนมันเป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋อ ก็ ชอบผลักฉันแล้วฉันจะเจ็บแขนนะสิ แขนเคล็ดแล้วเนี่ยอ๋อแขนเคล็ดก็มีเหรอ ก็จริงสิ ฉันเจ็บนะ ขอโทษ ไม่เป็นไร ยังไง แขนฉันก็ไม่ได้เจ็บปวดมากหรอกนะ เล่นอย่างอื่นกันซะดีกว่าเนาะ ใช่ใช่ใช่ มันจะได้ไม่อุบัติเหตุเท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 เพลงอะไรน่ะ มากระโดดตามฉันนะวึบ ลองทำดู ฉันไม่ค่อยอยากจะกระโดดนะ ฉันเจ็บขา ทำไมเหรอ เอิม พอดี ฉันไม่ค่อยชอบกระโดดเท่าไหร่ วิ่งซิกแซกก็ได้นี่อ๋อจริงเหรอ วิ่งซิกแซก คือ ได้ออกกำลังกายฟรีๆด้วยนะ จริงเหรอ ใช่ละสิ อืม อืม ไปเรียนดีกว่า นี่นักเรียนจ๊ะ อะไรเหรอคะคุณครูผอ เรียกว่าพอก็พอ นี่ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ หมดเวลาแล้วเหรอคะ นี่ต้องกลับบ้านแล้วจ้ะ อ้าว นี่พ่อเธอเหรอ ใช่ใช่ใช่ พ่อคะพ่อพ่อ นี่ใครน่ะ เป็นเพื่อนหนูเองค่ะ เขาชื่อทีก้า แล้วหนูชื่ออะไร พ่อจำชื่อหนูไม่ได้เหรอ พ่อรู้พ่อแค่แกล้งชื่อผมสวยอะสิ ใช่ค่ะ แล้วน้องหนูล่ะ น้องชื่ออะไรอ่ะ ก็ผมเงาไงคะ โอ้จะลูก โรงเรียนเนี้ย เพื่อนโรงเรียนเนี้ยชื่อแปลกจัง เมื่อไหร่พี่จะมานะ จะหกโมงแล้วอ่ะ อืม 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 สี่โมง พี่ยังไม่มารับเราอีกแล้วเนี่ย เอาแล้วจุ้ย ตอนนี้เราต้องรับแล้วเดี๋ยวทีก้าร้องไห้อีก เฮ้ยทีก้าร้องไห้นะแม่ตีแน่เลยเนี่ย เฮ้ยทีก้า ทีก้า พี่ชาทำไมมานั่งตรงนี้ หนูรอพี่อยู่ตั้งนาน อืม พี่นิชากลับมาแล้วเหรอ ใช่จ้ะ พี่มานานจะไม่ทำอะไร พี่ไปซื้อแชมพูมาสระผมมาจ้ะ ตอนแรกพี่คิดว่าจะเปลี่ยนสีผมสีดำไง เมื่อวานพี่นิชาไปเปลี่ยนสีผมมู่ห่าก็เลยกลายเป็นสีออกแดงออกชมพูน่ะหรอคะงั้นกลับบ้านกันเถอะเนาะค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้หมดเวลาแล้ว นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบาย พี่นิชา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกนะ เอาหนูต้องไปโรงเรียนทุกวันอยู่แล้ว ครูเขาบอกว่าต้องกินนมทุกวันแล้วโรงเรียนเนี้ยเพื่อนดีมาก จริงเหรอ ใช่จ้าไอ้ใช่ค่ะ